And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่นแมตช์สนุกๆนะครับ โดยเราจะจัดทีมกองหน้าล้วนๆฮะ ทั้งหมดเลยนะครับ ส่งกองหน้าลงทั้งหมดเลย ให้ครบ เอ่อ มันจะได้ไม่ได้ สิบเอ็ด คนนะ เพราะว่าประตูเนี่ยเปลี่ยนไม่ได้นะ เราจะส่งกองหน้าลงสนาม สิบ คนเลยนะครับ ประตูมันเปลี่ยนไม่ได้ ไม่งั้นก็คงส่งกองหน้าด้วยแหละ <laughs> ใส่กองหน้าให้หมดครับ แย่งกันยิงดินนัก อ่ะ กองหน้าผมก็จะเน้น เอส ที นะ หน้าเป้าเป็นหลักเลยนะครับตำแหน่งตามปีของนักเตะนั้นๆนะครับ นี่ลูกากู เชฟเชนโก อินซากิ โรนัลโด มีใครอีก เท่าที่ ไอ ดี ผมมีนะ ด็อกบา ใส่เข้าไป มีใครอีก ใน ไอ ดี ของเรา โรนัลโด อาร์ ไนน์ เออ
A few moments later.
อ่ะ ผมจะได้ประมาณนี้นะ แล้วเราก็ขยับขึ้นหน้าให้หมดเลยฮะ <laughs> เออ เกมนี้มันทำแบบนี้ได้นะ สนุกดี ลองดูครับ แหม ทับตำแหน่งกันไม่ได้ ต้องขยับดีๆนิดนึง เอาขึ้นหน้าให้หมดครับ <laughs> กองหลังไม่ต้องมีฮะ กองกลางไม่ต้องมี ถ้าเป็นไปได้ ไม่ได้ มันไม่ได้ว่ะ ต้องขยับ เออ ต้องขยับแบบนี้ มันไปทับกันไม่ได้ เออ ต้องพยายามยัดขึ้นหน้าให้หมดนะครับ แย่งกันยิงดีนัก <laughs> และเราจะไปดวลกับทีมมหาอุดนะฮะ ทีมหลังล้วนเหมือนกันครับ โดยผมจะให้น้องเคอร์ฟิวนะครับ ทำกองหลังล้วนๆมานะ แล้วก็อุดเหมือนกันครับ ของเราจะบุก ของเขาจะอุดนะครับ ดูซิจะเป็นยังไงครับ ใส่เข้าไป มันไม่ได้ว่ะ มันต้องใส่ เออ มันขึ้นหน้าหมดไม่ได้ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ก็ไม่มีกองหลัง ไม่มีกองกลางแล้ว จัดไป รูปเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะครับ อืม ประมาณนี้แหละ แค่นี้ก็โอเคแล้ว <laughs> เหงาหน่อยนะ เด เค อาร์ เด เค อาร์ นี่เปลี่ยนเป็นกองหน้าไม่ได้ไง ประตู ไม่งั้นจะใส่กองหน้ามาเป็นประตูด้วยนะครับ นี่เลย แล้วเราก็จะเล่นกับ เอ่อ ทีมมหาอุดของเคอร์ฟิวนะ กองหลังล้วนนะครับ <laughs> นี่ <laughs> ตามนี้เลย ของเราบุก ของเราบุกเต็มที่ ของเขารับเต็มเหนียวครับ จัดไป จะเป็นยังไงฮะ บอกให้น้องใส่กองหลังล้วนๆมาเลยนะ ของเราก็กองหน้าล้วนๆครับ ยกเว้นประตูมันใส่ไม่ได้ มา <laughs> ดู เอ้ย เอาดิ เอาเรื่องดูดิ เฮ้ย จะมีกองเต้กับลอยคีนมาด้วย อืม อาจจะไม่ใช่กองหลังล้วนนะ แต่ก็ทีมมหาอุดแหละครับ สนุกสนุกขำๆครับมา <laughs> เออ หาอะไรแปลกๆใหม่ๆเล่นนะ เราจะได้ไม่จำเจนะครับ ดูซิรูปเกมจะเป็นยังไงฮะ เห็นบางคนเขาเล่นสนุกสนุกกัน ผมก็ไม่เคยเล่นเองนะ ลองซะหน่อยซิจะเป็นยังไง เออ มันจะแบบโถมขึ้นหน้าทั้งหมดเททับสนามบุกเลยหรือเปล่าหรือยังไง แล้วฝั่งนู้นอุดอย่างเดียวเนี่ยจะยังไงฮะ เราจะเจาะเข้าหรือเปล่าครับ <laughs> ลูกากูอินซากินะบาโลเตอรี่นะครับ เอ่อโรดิโก้นะครับโรนัลโดเชฟเชนโก้นะครับตอเลสมิลิกนะครับแล้วก็คาวานี่จริงๆจะใส่ด็อกบาร์มาด้วยนะกับอองลีนะแต่ว่ามันค่า เอฟ พี มันไม่พอนะครับก็ต้องใส่มิลิกมานะครับ อ่ะประมาณนี้ฮะ ชุดหวานแหววซะเหลือเกินนะตอนรับวาเลนไทน์นะ <laughs> อ่ะอันนี้ line up ของ มหาอุดเคอร์ฟิวนะครับ ประตูเป็นเอ็ดวินวันเดอร์ซานะฮะนี่เปลี่ยนไม่ได้นะไม่งั้นใส่กองหลังมานี่กองหลังก็มีแบ็กมาด้วย แล้วก็นี่มีมิดฟิลด์มาสองตัวนะอ่า ไม่เป็นไรฮะ <laughs> จริงอยากจะให้ใส่กองหลังมาล้วนๆนะดูที่จะเป็นยังไงครับ อ่ะแค่นี้ก็มหาอุดแล้วครับ มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงครับใครไม่เคยเล่นก็ดูไว้ครับหาอะไรเล่นสนุกสนุกดูนะ เอาละครับดูการยืนก่อนเลยเกมเริ่ม <laughs> ขึ้นมาให้หมดเพื่อน <laughs> ไม่ต้องห่วงข้างหลังครับ บุกหนักสายฟ้าแลบตั้งแต่ต้นเกมเลย ลูกากู อินซากิ ยิงก่อนเลยดักทายติดบล็อกลูกากูปาดเข้ามาโรนัลโดไม่ถึง นี่ <laughs> กองหลังไม่มีกองกลางไม่มี บอมออกมาแบบนี้ก็ แหมถ้าหลุดนี่คือหลุดเลยนะเนี่ย เพราะกลางเราไม่มีหลังเราไม่มีนะ ดูซิว่าเคอร์ฟิวจะเล่นแบบไหนเชฟเชงโก้ยิงก่อนเลยนะฟันเดอร์ซา แหม อยากจะใส่ ด็อกบาร์กับอองลีมาด้วยนะแต่ว่า เอฟ พี มันไม่พอมีแต่ร่างไอคอนไม่ได้ซื้อ ไม่ได้ซื้อปีอื่นเพิ่มนะ ลูกเตะมุมครับขึ้นมาให้หมดมันต้องมงได้บ้างแหละ สีชมพูเต็มไปหมดเลยโขกลูกนี้โอ้โหติดเซฟหรือติดเสาโขกซ้ำไม่ได้ ระวังหลุดอย่างเดียวอ่ะเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เชฟเชนโก้วิ่งลงเพื่อน เชฟเชนโก้บอกไม่ใช่หน้าที่ผม <laughs> เฮ้ยเออประคองไว้ความเร็วเรามีอยู่แล้วความเร็วเรามีอยู่แล้วเฮ้ยเฮ้ยกองเต้หลุดว่ะเฮ้ยเฮ้ยโรนัลโดวิ่งตามเลยโดกองเต้ยิงลูกนี้ติดเซฟเลยแค่อ่ะเออ นี่ละต้องระวังจังหวะสวนแล้วครับกองหลังเราไม่มีแต่ดีที่มีความเร็วหน่อยวิ่งตามได้ เอาใหม่ งัดลูกนี้ไปแล้วโรนัลโดข้างในลูกากูรอรอโยกโยกโยกแล้วปั่นลูกนะ ไปไหนวะเนี่ย อาจจะเจาะยากหน่อยนะกองหลังเต็มกรอบเลย ไม่ได้ฮะ ดูไปแล้วทุกคนลองคิดดูนะครับว่าแบบไหนเล่นเล่นง่ายกว่านะ <laughs> หลังหลังล้วนหรือหน้าล้วนแบบนี้ อันไหนเล่นง่ายกว่านะ ผมว่าหลังล้วนนี่ก็ต้องรอสวนแล้วครับ เปิดยาวแล้วน่าจะหลุดเหมือนเมื่อกี้แหละ ฝั่งผมก็จะเจาะยากนิดนึง ดูฮะข้างในเพียบเลย โอ้โหเป็นแมงเป็นแมงหมี่บางวันเลยสิมพูยิงลูกนี้ฉลับ แทงยากเหลือเกิน แต่มันก็ไม่เกินความสามารถใช่ไหมโขกลูกนี้ลูกากูไม่ถึงมิลิกเปิดแปเข้าไปเชฟเชนโก้ยิงซ้ายทีหนึ่งติดเซฟอีก นะฟานซะเหนียวซะด้วยหนูไม่มีใครจริงนะ เด เค อาร์ ออกมาเพื่อน ปล่อยบอลเล่นมือนั่นแหละ <laughs> อาจจะเหงาๆหน่อยนะ เด เค อาร์ นะ <laughs> นี่ก็ยืนกึ่งเป็นหน้าต่ำนะเชฟเชนโก้กับตอเรสใช่ไหม อ่ะมิลิกไป มิลิกไปเข้าซ้ายปั่นเลยเพื่อน เจาะไม่ได้ต้องยิงไกลไปก่อน ดูฮะบอมขึ้นมา <laughs> ไม่มีใครคาวานี่ เออคาวานี่กับตอเรสผมไหมเป็นหน้าต่ำ อืม อ่ะไปใหม่ไปใหม่เจาะให้ได้เจาะให้ได้ มาตรงนี้เชฟเชนโก้มิลิกอีกทีนึงไม่ได้บอมอีกแล้วเอ้ยระวัง เด เค อาร์ ออกมา ออกมาออกมา <laughs> เออเล่นเท้าก็ได้แหมกลัวบอลไปได้บอมไปก่อน เออ เอ้ยไม่ได้ว่ะอ๋อล้ำหน้าบาโลเตอรี่ แหม <laughs> จะเป็นยังไงครับ เราโดนสวนไปดอกหนึ่งเกือบเสีย ระวังครับระวังฮะเชฟเชนโก้ ระวังครับนี่กองเต้กับรอยคีน ตอเลสแย่ แท็กเกิลบอลก็ไม่ดีซะด้วยกองหน้าไงกระแทกเข้าไปแต่เร็วได้อยู่เร็วได้อยู่แต่เหลี่ยมบอลการเข้าแย่งบอลอาจจะลำบากหน่อย ฝั่งเขาก็จะ ครองบอลลำบากยิงลำบากแล้วแหละ โรนัลโดไปบอลโลเตอรี่ ลูกากู ลูกากูวนโอ้โหเจาะไม่ได้ว่ะ แทงไม่ได้เดี๋ยว โรนัลโด มันไม่ได้ว่ะต้องยิงแล้วล่ะต้องยิงแล้ว เจาะไม่ได้ ชิงก็ไม่ได้ แน่นไปหมด แต่มุมครับ มิลิก เปิดเข้าไปโรนัลโดได้โคครับเชฟเชนโก้ไม่ถึงโอ้โหเราต้องระวังจังหวะแบบนี้แหละครับข้างหลังเนี่ยเหลือคาวานี่คาวานี่เพื่อนประคองไว้ก่อนลงมาช่วยกันเด้ <laughs> คาวานี่ตะโกนเรียกเพื่อนละลงมา <laughs> ทุกคนต่างออกเสียงมันเสียงเดียวกันว่าไม่ใช่หน้าที่ผม <laughs> เหนื่อยแล้วครับตอเลสกับคาวานี่ผมไปแล้วไปแล้วกองเต้กองเต้ไม่ยิงลอยคีนเสร็จเลยโอ้โห ไม่ต้องโมโหใครนะ เด เค อาร์ นะทุกคนไม่ใช่หน้าที่ของเขานะ อือหือ โอ้โห ดูฮะขนาดบอลมาถึง หน้าหน้า เด เค อาร์ แล้วนะทุกคนยังอยู่หน้ากรอบหน้ากรอบเขตโทษฝั่งตรงข้ามอยู่เลยครับกองหน้า เสื้อสีชมพูยังไม่อยู่ในเฟรมเลยนะมีแค่สองคน เอ้ยเสื้อสีฟ้าของเรา แหมรอยคีน จริงๆต้องเป็นกองหลังนะเนี่ยใส่กองหลังมา ไม่เป็นไรครับ หนึ่งศูนย์แล้วโดนไปหนึ่งลูก <laughs> รอชิงคีโน่ อ่ะเอาใหม่ต้องเจาะให้ได้ เราต้องเจาะให้ได้ ไป ขึ้นมาสิ ขึ้นมาโอเคบุกขึ้นมาให้หมด นั่นแหละ ม้วนดิยิงยัดไปก่อน มิลิกอีกทีนึงให้โรนัลโดยิงอีกทีนึงโอ้โหติดเซฟเด็กน้าฟานเดซาอีก ลูกเตะมุมครับโอ้โหทำไปทำมาจะหมดครึ่งแรกแล้วเปิดเข้าไปก่อนโรนัลโดโถมนั่นแหละครับนั่นแหละครับมีตัวเก็บตรงนี้เออคาวานี่ไม่งั้นจะโดนโต้อีกทีนึงเนี่ย ครึ่งหลังเริ่มเลยครับไม่ต้องหายใจหายคอกันไป บุกขึ้นมาเพื่อน บุกขึ้นมาทำเหมือนกับว่าตอนนี้เนี่ยเข้าสู่ช่วงทดเจ็บแล้วก็เพย์สุดท้ายนะครับบุกขึ้นมาให้หมด บุกขึ้นมาให้หมดเออเราไม่ได้ตั้งแท็กติกไว้ด้วยเนี่ยยิงเข้าไปถ้าเกิดเราตั้งแท็กติก ให้บุกแบบบุกหนักแล้วมันจะหลุดมากกว่านี้นะไม่เป็นไรฮะเล่นตาม standard ไปนะ มาตรฐานไป ไป แรดฟอร์ด เชฟเชนโก้ให้ เชฟเชนโก้ ได้ไหมไม่ได้ มิลิกแทงหมุนแล้วยิงลงติดเซฟอีก พอเจาะได้ก็ติดเซฟอีก โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้เท้าขวาของลูกากูครับ ผมก็ลืมตั้งแท็กติกมาด้วยเนี่ย เปลี่ยนระหว่างเกมได้แต่ไม่ได้ตั้งไว้ไง เปิดเข้าไปโขกลูกนี้ซ้ำสิครับเออ ได้แล้วหนึ่งลูกในที่สุดความพยายามก็สำเร็จเต้นสักหน่อยนี่ไง ดาบสองของลูกากู ยังติดเซฟเลยติดตัวเฝ้าเสาอีกนะโคตรเหนียวเลย เอาละครับตีเสมอได้แล้ว จริงๆเราต้องบุกหนักนะเนี่ย ตอนนี้ยังต้องตามตีเสมอ ระวังลูกสวนกลับเนี่ยนะครับอย่างเดียวเลย มา ดูฮะวิ่งกันเป็นแมงหมี่แมงวันเลยฮะวิ่งขึ้นหน้าหมดไป ได้บอลมาแล้วเอ้ยระวัง ระวังกองเต้ไม่เป็นไรเชฟเชนโก้โอ้โหแตะยาวเสร็จโอเค ฝั่งนู้นก็จะลำบากหน่อยนะในเรื่องของการยิงนะ แต่มันอาจจะหลุดง่ายหน่อย ตอเลสไม่ใช่ตอเลสโรนัลโด ประคองประคอง ประคองไว้ตอเลสไม่ใช่หน้าที่ผมวิ่งไล่เลยกองเต้กระแทกเข้าไปกระแทกไม่ได้กระแทกเข้าไปเออความเร็วเรามีมากอ้าวเฮ้ย อะไรวะ หลวงพี่เด โอ้ย โมโหใครมาเนี่ย โอ้โห เต็มเต็มเลย ต่อหน้าต่อตาคนดู อือหือ <laughs> โอ้ย เด เค อาร์ โอ้เราอาจจะเหลี่ยม แหมเหลี่ยมบังคับ ทิศทางมันไม่มีแล้วนักเตะตัวรับบอลมันไม่มีไงมันก็เลยแบบ ไม่รู้จะเตะไปไหนหรือเปล่า คาวานี่ยิง เออจริงตัวตัวรับบอลส่งสั้นมันไม่มีไงเมื่อกี้นี้ เหลี่ยมทิศทาง cursor มันก็เลยแบบโอ้โหเข้าประตูเฉยเลย เอออย่าไปโทษ ที เค อาร์ เออ ปกติถ้ามันมีแบ็คมันจะมีตัวรับบอลใช่ไหมมันก็จะอาจ cursor อาจจะไม่ได้ไปหาประตูแบบนั้นก็ได้ ไม่รู้คิดไปเอง อินซากิให้ลูกากูบาโลเตอรี่ไม่ถึงครับเป็นลูกได้เปรียบอ่าแล้วได้ฟรีคิกแล้วครับ เฮ้ยไม่ใช่ว่าเราฟาว เฮ้ย บาโลเตอรี่ฟาวเหรอเกียนโอ ไม่ได้ล้ำด้วยนะ ฟาวฟาวยังไงวะเนี่ย อะไรวะเกมลุกฟาวครับ ตามหลังอยู่นะครับตอนนี้บุกขึ้นไปเอาบอลมาก่อน โอ้โหมาแล้วเตโอเตโอตัวโกงซะด้วยกระแทกกันไปคนนี้เออเอาบอลขึ้นมา นั่นแหละ เอาประตูตีเสมอก่อน โรนัลโดไปดิลูกากูเออ ฝาก บอลโลเตอรี่โรนัลโดให้คาวานี่ยิงโอ้ยเจาะเด็กไอ้ฟันเดอร์ซาไม่เข้า อ่ะเอาขึ้นมาเอ้ย อะไรอ่ะไปฟาวเขาอีกเอ้า อ๋อจังหวะกระแทกเมื่อกี้จังหวะเสียบเหรอ โดนเหลืองไปเลยตอเลส จังหวะไหนวะเนี่ย ไปทำฟาวกองเต้โอ้เข้าแย่จากด้านหลังไม่ได้ทันสังเกต โอ้ <coughs> ไม่ต้องแย่งกันไม่ต้องแย่งกันได้ยิงทุกคน <laughs> เฮ้ย มาเลย มาเลย ระวังฮะระวังหลุดอย่างเดียวนั่นแหละครับไปแล้วเตโอเตโอคาวานี่ไม่ใช่หน้าที่ผมเตโอเตโอข้างในยิงเลียดเลียดเสร็จเลย อือหือ เตโอซะด้วย คาวานี่วิ่งดักไม่ได้ฮะเตโอสปีด ยิงเลียดนี่ผมแหมผมนี่ เกมนี้ผม อย่างเดียวอะยิงเลียดนี่แหมมันไม่มันมันไม่สะโอ้มันพูดไม่ถูกอะ มันไม่น่าจะเป็นเป็นเมตาได้นะยิงเลียดเนี่ยไปมิลิกให้ลูกากูล้มไปแล้วไม่ได้ เฮ้ย เอาบอลขึ้นมาเอาบอลขึ้นมาหลุดอีกหรือเปล่าหลุดอีกหรือเปล่าไปอีกแล้วตอเลสผมวานวิสากามาแล้ววานวิสากายิงเลียดอีกแล้วโอ้ย ใครก็ได้เอายิงเลียดๆเข้าง่ายๆออกไปที <laughs> ยิงเหมือนแป๊กๆนะแต่โอกาสเข้าสูงมากยิงเลียดๆเกมนี้ แทงแล้วหลุดแทงแล้วหลุดเลย ตอเลสบอกไม่ใช่หน้าที่ผมโอซีหนึ่งไปแล้วทุกคน โอ้กลับกลายเป็น หน้าล้วนนี่เละอะ <laughs> หน้าล้วนเละ ลูกากูไปดิเออยิงนั่นแหละเต็มเต็มคอมึงดิ เออ อือ นี่ต้องสะใจแบบนี้ต้องยิงแบบเต็มเต็มข้อพวกนี้เข้าสามเหลี่ยมไป เอาขวา นี่เน้นคิวเน้นฟัน <laughs> เน้นคิวเน้นฟัน ไม่สนครับผมขอสกอร์อย่างเดียวไอ้เราต้องยิงสะใจ เหลืออีกห้านาทีสุดท้าย กลับกลายเป็นหน้าล้วนเละว่ะเปิดแล้วหลุดเปิดแล้วหลุดหมดเลย ไม่เป็นไรครับ เราต้องบุกขึ้นหน้าให้หมดตามคอนเซ็ปต์เดิมไป โรนัลโดโยกเอาละหลุดอีกแล้วลูกากูข้างในเมจ่ายอืมติด เกี่ยวมาเข้าทางโรดิโก้โรดิโก้ปีนี้เป็น เอส ที นะครับตำแหน่งหลัก คาวานี่ให้อืมันแทงไม่ได้ว่ะ แทงนี่ติดแทงนี่ติดแล้วหลุดอีกแล้วอ่ะหลุดอีกแล้วอ่ะตอเลสเหนื่อยตลอดต้องออกมาแล้วเดเคอาร์นั่นแหละเสียบว่าวไปยิงลูกนี่เรียบร้อยเลยโอ้โหสกอร์ที่แบบ เละฮะ หน้าล้วนเละครับ หน้าล้วนเละ กองเต หลุดทุกลูก โอ้ นี่ขนาดไม่ได้เปลี่ยนแท็กติกเป็นแบบว่าบุกหนักอย่างเดียวนะนี่แบบเอาแท็กติก standard นะเพียงแค่เปลี่ยนตำแหน่งการยืน นี่ถ้าเกิดว่าเอาแท็กติกแบบ บุกหนักอย่างเดียวนะบุกร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมว่า หลุดกว่านี้เยอะอ่ะอืม <laughs> เออเดี๋ยวครั้งหน้าต้องลอง แบบเปลี่ยนแท็กติกด้วยดีกว่าให้มัน ให้มันแบบสมบูรณ์แบบไปเลยนะ จบเกมครับมา กองหน้าล้วนปะทะมหาอุดครับ กองหน้าล้วนสู้ไม่ได้ครับสู้ไม่ไหวจริงฮะ จ่ายแล้วหลุดแทงหลุดหมดเลยฮะคนลำบากคือ เด เค อาร์ นะครับแถมแถมอีกหนึ่งลูกนะครับผมสุดท้ายดีมาเถียงกันเองนะครับทำไมยิงกันไม่ได้เลยครับกองหน้ายิงได้สองลูกแล้วเป็นลูกากูสองลูกเลยนะครับโอเคนะครับก็เป็นคลิปสนุกสนุกขำๆสนุกสนุกนะครับอย่าไปซีเรียสนะครับผมไม่มีอะไรมากครับผมเราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศนะสุดท้ายต้องขอขอบคุณน้องเคอร์ฟิวด้วยนะครับที่มาร่วมสนุกกันนะครับผมใครอยากจะให้เล่นอะไรแปลกๆนะสามารถแนะนำได้เลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ